ดูข่าวหลายข่าวเลยนะครับ ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าเราจะมีวัดไว้ทำไม <laughs> ทุกวันนี้เรามีวัดไว้ให้พระสุสีกา มีวัดไว้ให้พระเก็บเงินทอนวัด มีไว้ให้มีวัดไว้ให้ ไปแก้บน มีวัดไว้ให้ไปดูเลขทะเบียน หรือไปขูดต้นไม้ต่างๆที่อยู่รอบโบสถ์กัน หรือมีวัดไว้เป็นเพียงแค่ไว้เดินรอบโบสถ์พอถึงวันพระใหญ่ จริงๆแล้ววัดมีไว้เพื่อวัดจริงๆ ในประเทศไทยมีวัดไว้สำหรับวัดจริงๆสักกี่วัด วัดวองแหวนไม่ให้กัดดอวัดนี่แหละ แต่หมายถึงวัดระดับสภาวะตามธรรมชาติของคนว่าเรามีการเจริญสติ มีการเจริญปัญญาเข้าถึงสภาวะตามธรรมชาติได้มากน้อยขนาดไหน แสดงว่าถ้าเราจะมีวัดไว้เพื่อวัดในลักษณะนั้นเนี่ย องค์ประกอบก็ต้องพร้อมนะ ลองเปรียบเทียบกับที่โบสถ์ของศาสนาอื่นกันนะครับ เขามีศาสนาจารย์ ศาสนาจารย์ผมไม่รู้จะเรียกชื่อถูกหรือผิดนะ เขามีการเรียน การสอน ไม่จำเป็นที่ จะต้องบวชเป็นพระเป็นเณรถึงจะเรียนหรือสอนได้ เป็นไปได้ไหมว่าวัดที่วัดเพื่อวัดระดับจริงๆเนี่ย ทุกวันเนี่ยชาวพุทธเราก็ไปเรียนไปสอนไปเพื่อทำความเข้าใจ คำว่าพุทธ จริงๆเนี่ยเขาเป็นยังไงจริงเราก็มีหลักสูตรของเราอยู่แล้วนะตั้งแต่อะไรนะนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมหนึ่งปริญญาธรรมสองอะไรประมาณนี้แต่แทนที่จะปล่อยให้เป็นเรื่องของการเรียนการสอนของพระของเณรไปเราชาวพุทธเราก็สละสักวันไหมไปเพื่อวัดแต่ไม่ได้ไปยังรั้วรอบที่มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นโบสถ์ เป็นอารามเป็นกุฏิพระนะคือไปเพื่อวัดระดับ สภาพของใจเราจริงๆว่าเรา มีความเป็นพุทธสูงขึ้นหรือต่ำลงขนาดไหน นั่นก็แสดงว่าองค์ประกอบของวัดเนี่ยแทนที่จะมีแค่สถานที่มีโบสถ์ มีพระพุทธรูปมันก็ควรที่จะมีอะไรมี อาจารย์ที่คอย สอนให้ความรู้มีวิปัสสนาจารย์ที่คอยที่จะสอบอารมณ์ ของชาวพุทธ ก็แสดงว่าอริยสงฆ์อริยบุคคล ความเป็นอริยะของชาวพุทธก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ยกภาระนี้ให้กับคนที่โกนหัวแล้วก็ห่มผ้าเหลืองก็แสดงว่าเราในฐานะที่จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นชาวพุทธที่ไม่ได้โกนหัวเราก็สามารถที่จะมีสภาวะธรรมที่สูงกว่าคนที่โกนหัวและห่มผ้าเหลืองได้ก็เป็นเรื่องปกติไม่ไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกอะไรเลยนะครับถ้าเราศึกษาในพุทธประวัติจริงๆแล้ว พุทธบริษัทสี่ก็ ไปวัด ให้สมราคาที่ไปวัดจริงๆเถอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอกลับมาจากวัด ก็ทำการบ้านในแต่ละวันพิจารณา ในแต่ละช่วงว่าเออตอนนี้ฉันเจริญสติอยู่นะเออเธอเป็นไงบ้างเออพระอาจารย์บอกว่าฉันอยู่ในช่วง ของปัจจุบันขณะอาจจะคุยกันแต่เฉพาะในกลุ่มเพราะเพราะเราไม่สามารถที่จะ พูดสภาพตามนามธรรมให้คนอื่นเขารู้ได้มากมายนักเนี่ยเพราะว่าถ้าคนไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเขาก็จะมองเป็นเรื่องแปลกเพราะมันเป็นนามธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละคนจริงๆแล้วก็ภูมิใจในสภาพหรือสภาวะธรรมที่เราค่อยๆไต่ระดับ ของการ วัดจากการ ปฏิบัติของเราจริงๆแสดงว่าวัดจริงๆมันไม่ควรที่จะมีแค่พระสวดมันควรที่จะมี การรองรับพุทธศาสนิกชนที่คอยไปฟังเทศน์ฟังธรรมคอยไปส่งการบ้านเพื่อที่จะวัดระดับสภาวะธรรมของชาวพุทธของเราเนี่ย ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยชาวพุทธของเราก็จะเป็นอย่างที่เป็นข่าวกันอยู่ในทุกวันนี้ วัดไม่ได้เป็นวัด วัดกลายเป็นแหล่งมั่วสุมกลายเป็นแหล่งยั่วกิเลสไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญการกิเลสของคนที่สักแค่บวชแล้วห่มผ้าเหลืองไป เป็นเพียงแค่ ประเพณีของชาวพุทธที่ ไปเพียงแค่เพื่อ เวียนเทียนด้วยศรัทธาแต่มันยังไม่เข้าถึงปัญญาจริงๆแต่ถ้าเรามีวัดเพื่อเป็นวัดซึ่งจริงๆแล้วผมก็เชื่อว่าก็มีหลายวัดนะครับที่ทำ ทำหน้าที่เป็นวัดเพราะ เพราะมันก็ไม่ได้มีไปสักทุกวัดที่มีเพียงแค่อะไรนะ เจ้าวาดพระลูกวัด แต่สุดท้ายมีวัด ไปทำอย่างอื่นธุรกิจ ของวัดไปซึ่งมันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นและเรา ก็สามารถที่จะ อาจจะมีโอกาสนะที่จะสามารถจะประคับประคองพุทธศาสนาของเราในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ได้เพราะศาสนาพุทธ เป็นเป็นสภาวะธรรมที่ มันอยู่ในทุกที่ สำหรับคนที่เข้าใจ แล้วก็เจริญสติเจริญปัญญาวิปัสสนาได้และเข้าเข้าถึงมันได้จริงๆเนี่ย แต่พอเราไม่เข้าถึงมันซึ่ง เราสักแค่ทำมาหาเลี้ยงชีพไปวันๆแล้วพอเราไปเปรียบเทียบกับศาสนาอื่นที่เขาค่อยๆรุก เดี๋ยวก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างมัสยิดอะไรต่างๆขึ้นมา ดูแล้วมันก็ใจหายนะครับเพราะศาสนาเขาก็เริ่มมีความก้าวหน้าในทางศาสนาของเขากันแต่ศาสนาของเราเนี่ย ทำได้แค่วิจารณ์คนอื่นแต่ดันไม่ได้วิจารณ์ตัวเองว่าแท้จริงแล้วเนี่ยปัญหาของศาสนาพุทธก็เริ่มต้นจากตัวเราเองนั่นแหละ ก็อยากจะให้วัด เป็นวัดจริงๆแล้วเราก็ไปวัดกันเพื่อวัดกันจริงๆว่า มันไม่ใช่สักแค่ไปวัดอะ